ครับ ช่างทำไฮโลตราดาวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว นี่นะครับ ผมให้ดูตา นะครับ นี่นะครับ ทีนี้มาลองงานจริงครับ จริงๆอ่ะเวลาลองอ่ะตั้งอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเขย่าจริงเราจะตั้งกันอย่างนี้นะครับ วิธีการเขย่าที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตั้งอย่างนี้เขย่าให้ดูว่า ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้ว เวลาเขย่าจะต้องเป็นเขย่าอย่างนี้ ลูกค้ามีทั้งหน้าสีและหน้าลายนะครับ แล้วก็หน้าเอี่ยว เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูอย่างละ3เปิดนะครับ อันแรกหน้า4ก่อนนะครับ ตอง5ครับ สูงครับ อันนี้ส่วนมากจะเล่นทั่วไปนะครับ คู่เอี่ยวครับ ต่อไปนะครับ หน้าลายครับ ตอง4นะครับ เห็นไหมครับ3เปิดครับ ต่อไปนะครับ หน้าเอี่ยวนะครับ ส่วนมากจะเล่นแถวภาคใต้นะครับ เห็นนะครับ11นะครับ ช่างจริงๆครับถ้าเป็นช่างจริงๆนะครับ จะเขย่าให้ดูทุกรูปแบบครับ จะรู้สไตล์การเล่นของลูกค้านะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยเวลาที่ นำไปใช้จริงนะครับ หลายครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ลูกค้าบอกว่า มันไม่ได้ออกทุกครั้งใช่ไหม เห็นมาอย่างงู้นเห็นมาอย่างนี้ ผมบอกเลยว่า งานเวลาไปใช้จริงๆนะครับ 80% หรือว่า10เปิดเนี่ย สมมุติว่าคู่11เนี่ย10เปิดจะออกสักประมาณ 5-6 เปิดนะครับ ไม่ใช่ออกทุกครั้งออกทุกครั้งนี่ ผมจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ก็ยังไงอยู่นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ เวลาใช้จริงมันถึง 5-60% ผมพูดอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวไร้หลักฐานนะครับ ไร้หลักฐานหมายความว่าตรวจถูกไม่เจอ แม่เหล็กไม่ติดนะครับ แม่เหล็กไม่ติดตรวจทุกไม่เจอไร้หลักฐานจริงๆครับ แต่ว่าทำมาเรียบร้อย นะครับ ลูกค้าบอกว่า แล้ว ถ้าหน้าลายจะเขย่าแบบ ไม่ต้องพักเลย แบบไม่จับลูกสิเปิดให้ดูได้ไหม ได้ครับ ถ้างานทำมาแล้วจะทำได้นะครับ คู่5คู่5นะครับ0นะครับ นี่นะครับ คู่6ครับ นี่นะครับ คู่เอี่ยวครับ ตอง3ตัวนี้จะติดตองเยอะมากเลยนะครับจะมีต่ำมาบ้างนะครับเพื่อป้องกันการเจ็บทางคู่5 3นะครับ คู่2ครับ นี่นะครับ0ครับคู่6นี่ครับงานก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ละชุดนี่อยู่ที่น้ำหนักมือนะครับผมบอกเลย นี่นะครับงานประมาณนี้ครับลูกค้านี่ครับ11นะครับ งานจะเป็นประมาณนี้เวลาลูกค้าไปน้ำหนักมือจะมีผลประมาณสัก 30% นะครับผมบอกเลยว่า บางทีลูกทำไปแล้วนะครับลูกทำไปแล้วแล้วน้ำหนักมือไม่ได้นะครับ มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดครับแต่ว่า เอาจริงๆนะถ้าลูกที่ทำไปแล้วคนเขย่าไม่เป็นเขย่าออกครับเพราะว่าถ้าลูกทำจริงๆนะลูกทำจริงๆเขย่าไม่เป็นเขย่ายังไงก็ออกแต่ถ้าน้ำหนักมือได้มันจะแม่นนะครับอันนี้ผมบอกไว้แบบตรงๆเลย ไม่มีการนะครับไปได้ผลแน่นอนเลยคือมันอยู่ที่น้ำหนักมือนะครับส่วนคนเขย่าไม่เป็นเขย่าออกไหมเขย่าออกดูจากอะไรครับดูจากหน้าลายนะครับสังเกตนะครับ นี่นะครับ คนเขย่าไม่เป็นเขาก็เขย่าอย่างเงี้ย ตวัดไปเขย่าแรงเงี้ยครับ เนี่ย ก็ยังออก11เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับคือหมายความว่า น้ำหนักมือมีผลแต่ว่าถ้าลูกทำจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาครับ เขย่ายังไงก็ออกถ้าลูกทำนะแต่ถ้าลูกไม่ทำต่อให้เขย่าเป็นยังลำบากเลยครับ อันนี้ผมบอกเลยนะแล้วก็อันนี้มันจะตรวจทุบไม่เจอ แม่เหล็กไม่ติดเครื่องตอดผ่านไร้หลักฐานทุกอย่างนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมาเนี่ยครับ 097-281-5281 แอดไลน์ไม่ได้ @hilo789 นะครับ อันนี้ตาดาวของเราก็ปกติเรา ทำส่งนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือมาขายให้ลูกค้าโดยตรง ก็คือลูกค้าสั่งมาก็คือส่งให้เลยนะครับ590อย่างชุดนี้ คือส่งให้ไปเลยแล้วก็ส่งให้ฟรีนะครับแล้วก็ไปเก็บปลายทาง590ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับไม่มี อะไรยังไงคือ590แล้วก็ไปเก็บปลายทางลูกค้าเลยนะครับ ก็ ลูกค้าประจำเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นบางทีโทรมาไม่ได้รับหรือยังไงก็ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะโทรกลับนะครับบางทีตอบไลน์ช้าก็นิดนึงนะครับบางทีตอบหลายคนนะครับอาจจะช้านิดนึงแต่ก็จะรีบตอบกลับให้หมดนะครับ อันนี้มี หลายคนครับ ก็มีทั้งแอดมินมีช่างมีเจ๊เขาอยู่หรือยังไงก็จะหมุนเวียนสลับตอบให้อยู่นะครับ แล้วก็งานพวกนี้ก็คือจะเป็นงานที่ใช้ได้จริงทุกชุดนะครับ เพราะว่าทำกันจริงๆครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยยังไงแล้วก็ไม่ใช่นะครับ งานทำจริงๆทุกชุดนะครับ อันนี้ของเราเป็นตราดาวนี่ก็คือยาวนานแล้วครับ หลายรุ่นแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ มาคุยนะครับ ครับสวัสดีครับ